สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ ผู้ติดตามใหม่เก่านะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนี้ด้วยนะคะ มีเครื่องรางจำหน่ายเสริมโชคนะคะเสน่ห์ คนรักเก่ากลับมาสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะคะ ฝากไว้เท่านี้ละค่ะ มา แบ่งเป็น3 part เช่นเคยนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์คนมีคู่มาก่อนเลยนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะเก็บรู้สึกถึงความมั่นคงมากๆเลยชาวราศีกันย์ยังไม่ได้มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย บางคู่บางท่านคบหาดูใจกันมานานมากๆนะคะไพ่ขึ้น1ดาบนะ มีในเรื่องของการพูดคุยนะคะ2ถ้วยก็คือ อาจจะเป็นในเรื่องของการวางแผนอนาคตที่มากขึ้น อย่างเช่นในเรื่องของการแต่งงาน การ ซื้อของเก็บเงินออมเงินทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ถือว่าบรรยากาศที่ผ่านมาค่อนข้างดีมากๆนะคะ เหมือนในช่วงที่ผ่านมาคือต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่าง ช่วยกันร่วมกันนะคะ ยังมีความรู้สึกที่พิเศษ ยังมีความรู้สึกที่มากมาย ยังมีความรักความห่วงใยที่มีให้กันอยู่ตลอดเวลานะคะ บางคู่บางท่านอาจจะไม่ได้คุยกันทุกวัน หรือว่าอาจจะคุยกันน้อยลงเนอะด้วยภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่ทุกคนจะต้อง ไปดูแลเนาะ 9เหรียญนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะสำหรับชีวิตคู่ที่สามารถก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความราบรื่นนี้จะยังคงอยู่กับชาวราศีกันย์ไหมนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ถือว่าโอเคนะ ถ้าอ่านไพ่มานะคะ ต้องขออภัยในเรื่องของเสียงด้วยนะคะ กิ๊บไม่รู้เหมือนกันมันไม่กลับมาแล้ว <coughs> ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ที่มีต่อเขายังมั่นคงยังมากมายนะคะ มีบางคู่บางท่านให้ดูนะคะ ปัญหาในเรื่องของเงิน นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณน่ะมั่นคงกับเขา แต่ว่าแอบน้อยใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ไม่รู้ได้ คุณพยายามที่จะ take action หรือว่าพยายามที่จะดูแล พยายามที่จะใส่ใจ พยายามที่จะ ทำทุกๆอย่างให้ความสัมพันธ์มันราบรื่น แต่กิ๊บรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยกับการที่เขาเรียบเฉย นิ่งเฉยใส่คุณหรือเปล่า คุณรู้สึกว่าเขาเบาไป คุณพยายามให้เขา มากมากมากแล้วสิ่งที่คุณได้กลับมามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณหวังไว้นะคะ คุณเลยรู้สึกว่าคุณก็นิ่งๆใส่เขานะคะ ในเดือนนี้หรือไม่ คุณอาจจะรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างว่าเขาค่อนข้างที่จะเมินเฉยหรือว่าเหนื่อยจากอะไรไม่รู้ไม่ค่อยสนใจคุณเท่าที่ผ่านมาเนาะ การ take action ของคุณนะคะคุณจะทำให้ความรักครั้งนี้กลับมาหวานเนาะโดยการไปเที่ยวนะ ว้าว บางคู่บางท่านมีข่าวดีในเรื่องของการมี baby ไพ่ขึ้นดีมากนะคะ ชาวราศีกันย์ take action ดีมาก กันคุณเป็นคนธาตุดินที่คุณมีในเรื่องของการพลิกแพลงนะคะ คุณมีคำพูด คุณมีความมั่นคง คุณมีในเรื่องของ จิตวิทยานิดๆหน่อยๆในการโน้มน้าวหรือว่าการกระทำอะไรบางอย่างที่น่ารักๆคือเอาใจใครหลายๆคนได้ดีอะสำหรับตัวคุณหลายๆคนในที่นี้หมายถึง1คืออาจจะเป็นแฟนคุณคนรอบข้างของคุณพี่ที่ทำงานหรือครอบครัวนะคะคุณเป็นคนที่แบบ สามารถ control อะไรบางอย่างได้ดีนะแล้ว บางคู่บางท่านนะคะดีลกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะมีการหวนคืนความสัมพันธ์ที่น่ารักมากขึ้นมีการ take action ที่ดีมากขึ้นหวนคืนในที่นี้คือกลับมาทำให้หวานมากขึ้นนั่นเองนะคะดีนะชาวราศีกันย์คุณรักเขาแล้วเขาก็รักคุณแล้วคุณทำให้ความสัมพันธ์มันดีนะคะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะใน way ของความคิดของเขานะคะกิ๊บรู้สึกว่าเขาเหนื่อยอะไรบางอย่างไม่รู้อะ10ดาบอยากจะทิ้งปัญหานะ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะกิ๊บรู้สึกว่า ในความราบเรียบนะคะอาจจะมีความไม่แน่นอนอะไรบางอย่างแฝงอยู่ซึ่งตอนนี้คุณรู้สึกถึงความเปราะบางในความสัมพันธ์ที่มีมากขึ้น เขารู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เก่งมากๆเป็นคนที่พึ่งพาได้เป็นคนที่เป็น The World อะ เขาก็อยากให้คุณอ้อนเขาบ้างอะค่ะชาวราศีกันย์ ถึงเวลาที่เขาจะต้องละทิ้งตัวตนหรือว่าละทิ้งปัญหาอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ เขาอยากให้คุณแบบมาอ้อนเขาบ้างไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลานะชาวราศีกันย์นะคะการ take action ของเขาค่ะ Justice ค่ะบางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมยังไม่ได้มีในการปรับอะไรแต่ว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ดีนะ ว้าวไพ่ราศีกันย์คุณเป็นไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการคืนดีหรือว่าไม่ใช่การคืนดีอย่างเดียวนะมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะคะการหันหน้าเข้าหากันการทำให้ความรักกลับมาสดชื่นหรือว่ามาหวานใส่กันแบบเหมือนเดิมอะ ไม่ได้มีในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนะมีในเรื่องของคุณและเขานั่นแหละค่ะอาจจะมีในความระแวงความสงสัยความคลางแคลงใจอะไรบางอย่างแต่ว่า ชาวราศีกันย์คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็จริงจังอยู่แล้วนะคะไม่ว่าเขาจะสงสัยอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์คุณสามารถแบบ เปิดเผยข้อเท็จจริงข้อมูลอะไรใดๆคือคุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นดีอยู่แล้วก็เลยไม่ทำให้มันมีปัญหาอะไรปัญหาในเรื่องของความเข้าใจต่างหากช่วงเนี้ยคุณและเขาต่างฝ่ายต่างคิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือไม่อาจจะมีในเรื่องของเร่งการแต่งงานหรือเปล่าเงินยังไม่พร้อมอะไรแบบนี้มีแรงกดดันจากคนอื่นหรือเปล่าอาจจะเก็บมาเป็นการบ้านได้นะคะอาจจะประมาณนี้นะ ไพ่ Outcome นะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เดี๋ยว High Priestess ค่ะ อย่าคิดมากนะคะ 3ถ้วยดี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  9เหรียญดีค่ะ โอเค ไพ่เตือนเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อกี้กิฟพูดไปว่าอะไรนะ อาจจะยังไม่มีในเรื่องของรักสามเศร้าเรา3คนเนาะ แต่ว่าไพ่เอาคำมันบอก เอาคำมันบอกเหมือนประมาณว่าอาจจะมีนะคะ ความรัก อะไรบางอย่างที่อยู่ดีก็โลดแล่นเข้ามา อาจจะเข้ามาจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ อาจจะเข้ามาแล้วทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างมีปัญหาหรือว่าคิดมากซึ่งกันและกัน เข้ามาในที่นี้กิฟไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะเข้ามาแทรกแซงอะไรระหว่างคุณเนาะ แต่ว่าเข้ามาให้มีประเด็นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เท่านั้นเอง จะเป็นคนคนหนึ่งกิฟมองว่าจะเป็นผู้หญิงเข้ามานะคะ เข้ามาจากทางฝั่งผู้ชาย จะมีผู้หญิงเข้ามา1คนนะคะ อาจจะมาในรูปแบบของความเป็นเพื่อนได้ ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ ยังไงคุณต้องระมัดระวัง คู่ของคุณให้ดีแล้วกันนะคะ ชาวราศีกันย์อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เขาอยากจะบอกเราก็ได้ 3ถ้วยอันนี้อาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานอะไรบางอย่างก็ได้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แล้วคุณกับเขามันก็ยังดี ค่อนข้างดีอยู่ด้วยกันนั่นเองเนาะ อย่าไปคิดมากนะ เอาคำก็คือเป็นพลังงานเสริมนะคะ ถ้าตรงหรือว่าถ้าแม่นหรือว่าถ้าใช่ก็ ลองนะคะ ลองจับสังเกตอะไรบางอย่างดูกันละกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีกันมาแล้วนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณ ใจเย็นไอ้หนู ไพ่ขึ้น พลังงานของ มือที่3แรงมาก เราอาจจะเป็นคนที่มาทีหลังนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือ 1 คือเราไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้ว 2 คือเราไม่ยอม <chuckles> อยากได้เหมือนกัน เฮ้ย เบาเด้อ คุณไม่ได้พยายามที่จะหนีออกจากความสัมพันธ์เนี้ย คุณอยู่ของคุณเฉยๆอะ หรือไม่ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยของคุณนะคะ อาจจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกัน เขาอยากให้คุณรอ เขาอยากให้คุณยอม เขาอยากให้คุณยังอยู่กับเขา แล้วคุณเหมือนคุณยอมด้วยนะคะ ด้วยคำพูดของเขาหรือว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา มันเลยทำให้ <tsk> ความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาแบบผิดๆนะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่คุณมีต่อเขากันค่ะ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาวราศีกันย์ถ้าคุณอยู่ไปมันมีแต่ทุกข์ 100% เลยนะคะ และที่ยิ่งไปยุ่งกับของคนที่มีเจ้าของหรือว่าของคนอื่นเนี่ย เหนื่อย ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องความเหนื่อยใจ ความลังเลไม่กล้าตัดสินใจนะคะ กิฟรู้สึกว่าคุณจะไม่ตัดสินใจจริงๆด้วยอะ คุณจะระเบิดอะไรบางอย่างไปก็ไม่รู้อะ แล้วคุณก็ สลายตัวหายตัว สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าความคิดของคุณ คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ได้จริงจังกับคุณมากเท่าไหร่ เขาอาจจะยังไม่ได้มีความพร้อมหรือว่าวุฒิความเป็นผู้นำหรือภาวะอะไรใดๆที่จะส่งผลให้คุณดีเลย แต่คุณรู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกหลงใหลในตัวเขาเฉยๆเนาะ คุณกำลังคิดว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ ทั้งๆที่คำตอบมันรู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณนะคะ เพราะว่า พลังงานในรักซ้อนของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงว่าเขาจะเลือกฝั่งนู้นเนาะ การ take action ของคุณ คุณจะทำยังไงต่อคะ ไพ่ขึ้น King ถือไม้เท้า 10 ดาบจบเนาะ จบ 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 6 ดาบ move on โอเค ไพ่ขึ้น Queen ถือเหรียญ แต่ว่าก็ยังปล่อยวางไม่ได้ แต่ไพ่โทนสีเดียวกันเลยเห็นปะ มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่คุณน่ะคิดได้แหละ คุณแค่แบบไปหลงกับอะไรก็ไม่รู้ชั่วครั้งชั่วคราว กิฟเลยรู้สึกว่ากิฟดีใจกับคุณนะคะ ว่าเดือนนี้คุณจะ move on จากคนคนนี้ได้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ เขาชอบคุณนะ เนี่ยเขาอาจจะชอบคุณเพราะเรื่องบางอย่างอย่างเดียว อย่างเช่นเรื่องบนเตียงนะคะ เนี่ยเหมือน friend with benefit เขาก็รู้สึกว่าคุณก็นิ่งไป โอเค มีบางอย่างอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณและเขาบางทีก็อาจจะไม่ได้เข้ากันได้ดีขนาดนั้นเหมือนกัน ไม่ต้องไปแคร์หรือว่าไม่ต้องไปคิดมากกับคนคนนี้นะ แค่กิฟบอกเลยว่าอาจจะเป็นคนที่มาแสวงหาผลประโยชน์จากตัวเราแค่นั้นเองนะคะ การ take action ของเขาค่ะ กิฟว่าเขาหายไปแน่เลย เขาก็แลดูเหมือนไม่ได้แคร์ขนาดนั้นนะ เขารักตัวเองยิ่งกว่าใครอะ คิงไม้เท้าเขาก็เหมือนเดิม เขาไม่ได้ยินดียินร้ายนะ ถ้าคุณจะอยู่หรือว่าถ้าคุณจะไปอะค่ะ กิฟมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เฉยๆ คนคนนี้นิ่งๆ คนคนนี้เขารักตัวเขาเองมาก คนคนนี้เขาก็พร้อมที่จะอยู่กับตัวเอง ไม่ได้ซีเรียสกับการอยู่หรือว่าการไปของคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ถ้ารู้แบบนี้แล้ว ถ้าพลังงานไพ่มันเป็นแบบนี้ก็โชคดีค่ะ ไปต่อได้นะ ทิ้งคนที่ไม่มีอนาคตหรือว่าทิ้งคนที่เขาไม่ได้จริงจังหรือว่าจริงใจกับเราไปเถอะ ปากอีกอย่างหนึ่ง การกระทำอีกอย่างหนึ่ง หัวใจอีกอย่างหนึ่ง เชื่อไม่ได้นะคะ เอายังไงเป็นว่ากิฟฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเวของคนโสดนะ พลังงานของคนโสดค่ะมาเลย ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไพ่ขึ้น Temperance ค่ะ ต่างชาตินะคะ หรือไม่คนคนนี้ที่จะเข้ามาคือคนที่เกิดในชาวราศีธนูลัคนาธนู Hierophant ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ The Hierophant ใบนี้เนี่ย น้องเขาจะหมายถึงคนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของวิชาครู ข้าราชการ ครู นักวิทยาศาสตร์ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนหรือคนที่ เป็นถึงศาสตราจารย์ คนที่หนอนหนังสือมากๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เข้ามา เข้ามาดีอยู่ ดีอยู่ แต่ถามว่าคุณพร้อมไหม คิดว่าคุณไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักเลยนะคะ ชาวราศีกันย์ คุณรู้สึกยังเสียใจกับอะไรบางอย่างอยู่ เดี๋ยวกิฟดูก่อนนะ คุณเสียใจกับอะไร โอ้โฮ คุณเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมามากๆ ที่คุณไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้แล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่คุณน่ะรู้สึกดีกับเขามากๆ แต่คุณไม่สามารถขยับความสัมพันธ์ได้ และความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็มีแต่เรื่องของความเสียใจ คุณไปต่อกับคนคนนั้นไหม คุณน่ะพยายามไปต่อ แต่เขาว่าเงียบใส่คุณ คุณเลยต้องกลับมาฮีลตัวเอง แล้วก็กลับมาเจอความสัมพันธ์ที่บางทีคุณไม่ได้อยากได้นะคะอ่ะแต่แล้วถ้าเป็นต่างชาติไพ่ใบแรกอะ Temperance ดีไหม ถ้าคุณกลับไปคบต่างชาติดีไหม ต่างชาติให้แนะนำจากแอปหาคู่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแอป ออนไลน์อะไรใดๆก็ได้นะคะ 7ถ้วยคือล่องลอยในอากาศมีโอกาสได้พบได้เจอนะคะ โห เจอแล้วดีด้วย คือแนะนำเลยว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องยากนิดนึงในการฝึกภาษาหรือว่าถ้าคุณมี skill อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ ลองเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องของชาวต่างชาติดู เพราะว่าเด่นแบบเด่นมาก พัฒนาได้ด้วยนะ ก้าวไม้เท้าอาจจะลำบากในเรื่องของ การพบเจอการนัดเจออะไรนิดหน่อย แต่ว่าดูจากไพ่แล้วความรู้สึกคือไปได้ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้าง keep connection อะไรได้ดีมาก ๆ King Queen มาคู่กันเลย เป็นคนที่คุณตามหานะคะ เป็นคนในอุดมคติหรือว่าเป็นสเปคอะไรของคุณเลย แต่ อยู่ไกล แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจรับในเรื่องของต่างชาติอะไร ได้มากขนาดนี้ก็ได้นะ สิ่งที่จะเกิดกับคุณนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในคนโสดค่ะ มีในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เรื่องเยอะจริงๆ The Lovers นะคะ ชาวต่างชาตินะคะ 9ดาบไม่เอาจริงด้วย อยู่โสดไปเถอะโอ๊ยแฟนเก่ากลับมาเหรอไพ่ขึ้น6ถ้วย ขยายแฟนเก่าหน่อย กลับมาจริงๆไพ่แฟนเก่ากลับมา2ใบแล้ว เฮ้ยกลับมาครั้งนี้คือดื้อนะเขากลับมาดีกับคุณนะคะ แฟนเก่าคุณกลับมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ กลับมาขอโอกาสแบบ ไม่ไหวอะ ขอโอกาสแบบไม่ไหวอะ คุณให้โอกาสเขาด้วยนะคะ เหมือนคุณก็ไม่ได้ลืมว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้ อาจจะเป็นคนคนนี้ที่อยู่ดีก็เงียบไปแล้วอยู่ดีก็ทักมาคือเรางงอะ คือบทจะตัดใจแล้วก็ หายไปได้ดีมากๆ บทที่จะลืมได้แล้วก็กลับมานะคะ ความสัมพันธ์หรือความรักก็เป็นเช่นนี้แหละ สู้ๆนะ ชาวราศีกันย์ยังไงก็เชียร์ต่างชาตินะคะ ในเดือนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้กิ๊บไปก่อนนะคะล่ำลาล่ำลาบ๊ายบายค่ะ